อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอ่าคือนะอ่าวันนี้วันที่ วันพุธที่สามสิงหาคมพศสองห้าห้าสี่ตอนนี้เวลา
Okay.
สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาที สิบเอ็ดวินาที และสถานที่ตรงนี้คือ ตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย เอ่อ บ้านมหาโพธิ์ บ้านมหาโพธิ์ อ่าข้างหน้านี่คือบ้านมหาโพธิ์และ
Okay.
และข้างหลังอ่ะหันไปดูข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังเป็น ศาลากลางจังหวัดแพร่ อ่าแล้วดูตรงนั้น อ่าอันนี้คือระดับน้ำนะแม่น้ำยมที่เข้ามาท่วมบ้านมหาโพธิ์ ตอนนี้อยู่ท่ามกลาง สายน้ำที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเชี่ยวเท่าไหร่แต่ก็ส่งผลกระทบ หลากหลายเหมือนกัน ข้างหน้าเป็นแม่น้ำยมที่ไหลล้นมาท่วมบ้านเรือน ในวันลอยกระทงผู้คนส่วนใหญ่ก็จะมักมาลอยกระทงกันที่แม่น้ำยมแห่งนั้น วันนี้น้ำยมลดลงจากเมื่อวานแล้วไปมากพอสมควรแต่ก็ยังส่งผล ผลเสียให้กับชาวบ้านในบ้านมหาโพธิ์ และได้รับข่าวมาใหม่ว่าบ้านมหาโพธิ์เมื่อวาน น้ำยมได้ท่วมถึงหลังคา หลายหลังคาเรือนเหมือนกัน มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากกำลังขน น้ำและข้าวไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ ประสบภัยอยู่ใน บ้านมหาโพธิ์ครับอ่าอันนี้เป็นข่าวฉบับที่หนึ่งซึ่งตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันที่เออวันพุธที่สามสิงหาคมพศสองห้าห้าสี่
ที่กินข้าวไหนวะ
ณบริเวณนี้คือ
ได้ได้เข้าใจ
ใกล้ๆกับวัดสวรรค์นิเวศ
Okay.
ระดับน้ำเกือบท่วมถึงหัวเข่าแล้ว แต่ว่าเมื่อวานท่วมเยอะกว่านี้อีก ก็น้ำลดไปเยอะมากก็แต่ก็ยังส่งผล ให้ชาวบ้านเดือดร้อนอีกถ่ายถ่ายถ่ายทั่วๆถ่าย มาดู ดูมีชาวบ้านเดือดร้อน
กินนี้แหละ
ว้ายแล้วลุกอ่าได้ข่าวมาใหม่ว่า เมื่อวานบริเวณแถวนี้ชาวบ้านได้บอกว่าถึงหน้าอก ท่วมถึงหน้าอกเลย อ่าแล้วดูข้างหลังณบริเวณนี้ยังมีเด็กเล่นน้ำอยู่อ่าเด็กพาเด็ก ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่นี่ ได้รับผลจาก ภัย พิบัติน้ำท่วม ด้วยที่นี่คือหมู่บ้านเออชุมชนเชตวัน และเมื่อวานระดับน้ำได้ขึ้นสูงมาถึงบริเวณนี้ ถึงบริเวณนี้ และมีเจ้าหน้าที่มาควบคุมระดับน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว
เสาไฟฟ้า
ดูดูถ่าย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 
หัวไอ้น็อตบัง
และมีรถน้ำตอนนี้กำลังมีรถน้ำมาทำความสะอาดถนนอยู่ ซึ่งเป็นผลกระทบมาจากน้ำยมขึ้นสูงรถไม่สามารถเข้าไปได้จึงต้องใช้เรือ ขนเสบียงอาหาร
Okay.
จาก อ่า อ่า
ถุงยังชีพ
อ่าถุงยังชีพเนี่ยเข้าไปให้ประชาชนแถวเขต วัด เอ่อเชตวัน และนี่คือวิดีโอม้วนที่สามไปสำรวจกันบริเวณน้ำที่ท่วมบริเวณสองแคว ใกล้ๆกับบ้านเวียงตองและอันนี้เป็นวิดีโอที่สี่ และวิดีโอที่ห้าเราจะไปสำรวจที่บ้านเวียงทองกัน อันนี้วิดีโอที่สี่จะมาสำรวจบริเวณ แม่ข้ามแม่น้ำสองแคว น้ำยมสองแคว
Okay.
อ่ะดูผลกระทบ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาพวกท่านไปที่สองสองแควกัน ตรงนี้เป็นบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยม ไปสองแคว และขณะนี้ก็เวลา สิบสองนาฬิกาสองนาที ดูนั่นศาลาโดนน้ำท่วม และนั่นรถยนต์ถูกน้ำท่วม เมื่อวานท่วมเกือบมิดคันแล้วแต่วันนี้ระดับน้ำได้ลดลงมามากพอสมควร อยู่ในระดับปลอดภัยแล้ว อ่าดูชาวบ้านกำลังทยอยเข้าไปยังบ้านของตน ไม่ไม่ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปยังหมู่บ้านสองแคว เพราะระดับน้ำมันค่อนข้างลึกและเชี่ยวพอสมควร ช่างภาพไปเที่ยวไหนมานี่ อ่าอันนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางสายน้ำยมที่ไหลมาจากทาง
Okay.
บ้านประทับใจ ดูดูระดับน้ำตรงนั้นน้ำเชี่ยวมากดูดูระดับน้ำเยอะตรงนี้แหละครับเป็น ถ่ายดูดู ดูดูน้ำลึก แต่รถยนต์ก็ยังผ่านไปได้อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อวานผ่านไม่ได้เนื่องจากระดับน้ำมาหนุนเกินไป
Okay.
ดูบ้านประทับใจนี่คือทางเข้าบ้านประทับใจ นะดูทางเข้าบ้านประทับใจน้ำเชี่ยวที่จริงกะว่าจะเข้าไปข้างในให้ดูแล้วแต่ว่ามันเชี่ยวเกินเลยไม่กล้าเข้าไปดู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  เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ อันนี้ดูระดับน้ำนี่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 ลึกแค่ไหนนี่ ทรมาน น้ำท่วมเกือบถึงหลังคาแล้วด้วยบ้านกลางนะตรงนู้นโน่นแหละอีกไกล และทางนู้นทางนู้นทางนู้นคือสะพานข้ามแม่น้ำยมไปสองแคว อ่ามาพบกับวิดีโอม้วนที่ห้า ตอนนี้เราเออตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที เอ่อบริเวณ วัด
น็อต
เขื่อนคำลือในบ้านเวียงทอง
น็อตน็อต อันน็อต
น้ำยมที่ขึ้นมาท่วม ก็คงใช้เวลาอีกนานในการ บูรณะ และมาดูข้างหน้าข้างหน้านี้ เป็น สะพานข้ามน้ำยม มาตามมา
ต้องสูงบอกว่าต้องสูงต้องสูงกดออก
ตูมที่ไหนมึงเนี่ย
จ้ะ
เออ
อ่าเลยนั่นมาใกล้เดี๋ยว
ขนาดกูก็ว่าเนี่ยมาเดี๋ยวนี้ กูบอกมันแล้วบอกให้ขึ้นเรือบอกเชื่อกู
ระดับน้ำก็ลึกไปเรื่อยๆลึกพอสมควร
ไปใกล้ๆมันนะถึงเอวอะ มึงต้องสูงมึงลองกดออกดู ลองดีๆกดนั่นนะ
ฮะ
มันยินมันได้ยิน
ที่ราบลุ่ม
ต้องรอกล้องใกล้ๆ
อ่ามันอ่าน้ำตรงนี้ก็ เฮิดไปอีกก็ เท่าเท่าหน้าอกเลย
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วก็ประมาณเอว ถึงเอว
หน้าอกหน้าอกหน้าอก
ดูนั่นดูตรงนู้นก็ยังถึงหน้าอกอยู่ดีนั่นแหละ <sighs> ก็คือว่าถนนมันเป็นกระทะแอ่งกระทะลงไปก็เลยทำให้น้ำท่วมแถวนี้ ขอจบการถ่ายทำ เอ็น ที พี ที่บ้านเวียงทองนี่แหละ จบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้แหละ
ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนี้หากพบว่าคลิปของเรามีประโยชน์กรุณากดแชร์ให้โลกได้รับรู้ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปของเราได้ก่อนใคร และคอมเมนต์ได้ก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ทองแดง